อ่า
ช่วงนี้คืองานหนักหรืออะไรคะ น้ำหนักดูเหมือนจะผอมลงไปกว่าเดิม
หน้าเราดูเป็นโครงเลยอ่ะ
โครงกว่าเดิมอีก
จริงเหรอคะ
ปกติเราเป็นคนมีแก้ม
ใช่
หนูน้ำหนักขึ้นนะคะตอนนี้ใช่
อ้าวเหรอ
หรอ
อะฮะ
อ้วนกว่าปกติ
อ้วนอ้วนของเรานี่คือยังไงคะ
อะฮะน้ำหนัก
ปกติมันจะ standard อยู่ สี่สิบห้า ตอนนี้ประมาณ สี่สิบเจ็ด
อ่าก็เท่า
อ
ค่ะ
กัน
าก็เท่ากันอยู่
แต่
ก็เท่าเรา
เท่ากันเลย
เออ
แต่ว่า
บอส
สี่เจ็ด
แปลกแปลกแปลกเหมือนกันนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
ยิ่งยิ่งโตขึ้นเหมือนกับ มันยิ่งผอมลงแต่ว่าน้ำหนักตัวหนูอะเพิ่มขึ้น
หรือว่าเกิดจากการทำงานแล้วมันบินดึกหรือว่ายังไงคะ
ก็ดูคือทุกวันนี้มุกกินข้าวแค่มื้อเดียวบ้างอะไรบ้าง
เพราะจริงๆปกติเราจะมีแก้ม
อ่า
เออ อันนี้คือแบบ
อ๋อใช่
ตอนนี้
หน้า
ใช่
baby fat หายไปแล้ว
ทอง
มันมาเป็นช่วงๆค่ะ
อ่า
เดี๋ยวมาแล้วก็หายไปมาขึ้นอยู่กับการกินตอนนั้นว่าแบบกินดึกหรือเปล่าหรือกินอะไรที่มันแบบทำให้โซเดียมจัดก็ก็ออกมา
โซเดียม
แต่มีหลายคนทักไหมคะว่าเอ้ยเราดูผอมลง
หลายหลายคนทักแต่ว่าด้วยมุกเป็นคนชั่งน้ำหนักตลอดเหมือนกันมุกเลยรู้สึกว่าปกตินะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าการใส่เสื้อผ้ามันไม่ได้แบบว่าหลวมหรือว่าอะไรขึ้นใช่ไหม
ไม่ไม่เลยค่ะเท่าเดิมสะโพกใหญ่ขึ้นด้วย
อ๋อเหรอ
หรือว่าเราเป็นสาวเต็มวัยแล้ว
แก่หรือเปล่าคะ
โอ้ย
โอ้โฮที่สุด ใช่
ก็
<laughs>
ก็อายุอย่างที่บอกอายุเพิ่มขึ้นมุกคิดว่าหลายๆอย่างมันก็น่าจะแฟบแฟบลงตามตามอายุที่เพิ่มขึ้น
อ่า
baby fat ก็ค่อยๆหายไป
อะฮะ
แต่ได้ยินแบบนี้ก็โอเคใช่ไหมเพราะว่าแบบ คนเราก็ชอบความผอมลงอะไรอย่างนี้
ก็ ถ้าถ้าถ้าดูดีขึ้นก็โอเคค่ะแต่ว่าถ้ามันผอมไปแล้วมันทำให้เราดูโทรมหรืออะไรก็ค่อยว่ากัน
อ๋อ นึกว่าแบบโดน
แล้วเราชอบไหมแบบแบบตอนนี้
หนูตอนนี้หนูโอเคกับตัวเองค่ะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้กดดันในการกินหรือว่าต้องบังคับตัวเองว่าจะต้องผอมนะจะต้องเท่านี้นะเป็นคนแบบชิลมากเรื่องเรื่องนี้ค่ะ
อ่า อืม คือแบบว่าออกกล้องแล้วมันอิ่มอย่างเงี้ยเปล่ามันอาจจะเต็ม
อ่าแล้วแต่ผู้กำกับทักค่ะถ้าผู้กำกับทักก็โอเคเดี๋ยวหนูลดให้
อะฮะแต่ช่วงนี้คือผู้กำกับ
อ๋อเหรอ
คือไม่ทักเลยเรื่องนี้
ไม่หนูไม่เคยมีปัญหาเรื่องเรื่องน้ำหนักค่ะ
อะฮะ
อืมอ่ะขออนุญาต
มุกพี่ขอถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องพี่หนิงเราให้กำลังใจพี่หนิงยังไงบ้างหลัง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จากเจอมรสุมข่าว
มรสุมข่าวก็ให้กำลังใจพี่หนิงตลอดค่ะด้วยด้วยตัวมุกก็เจอพี่หนิงตลอดอยู่แล้วเราถึงถึงเราไม่ได้เจอเนี่ยเราก็คุยในไลน์มีนัดไปเจอนัดไปกินข้าวคือเราเราก็เป็นกำลังใจให้แม่ในทุกๆเรื่องอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามค่ะ
ค่ะ อืม อย่างอย่างความเครียดของพี่หนิงเองค่ะจริงๆมันเกิดขึ้นก่อนที่จะออกมาแถลงข่าวไหมอะที่ที่ ที่เราได้เห็นกัน
อันนี้หนูไม่ไม่ทราบถึงจุดนั้นค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่พี่หนิงอยู่กับหนูพี่หนิงเขามีความสุขเสมอ
อือฮึ
พยายามให้คนรอบตัวมีความสุขเสมอ
เราให้กำลังใจพี่หนิงยังไงบ้าง
อืม
เดินไปบีบมือไปกอดหรือว่ายังไง
ครับ?
มุกว่าทุกๆอย่างเราไม่จำเป็นต้องพูดค่ะเราแค่ให้ความสำคัญเวลาที่อยู่ด้วยกันก็พอ
คือคือทุกครั้งที่เขามีทุกข์เราก็พร้อมที่จะวิ่งเข้าไปหา support ทันที
ซัปพอร์ต
ทำให้เขาสบายใจชวนไปเที่ยวชวนกินข้าวเป็นความสุขเล็กๆที่เราทำให้ได้
อ่า
อืมอย่างตอนนี้เอง
อย่างก่อน อย่างก่อนหน้านี้หนูเคยทราบข่าวมาก่อนไหมคะว่าเออแบบพี่หนิงอาจจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้อยู่บ้างแบบไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณจุดจุดบางเรื่องหนูว่าหนูก็หนูก็เป็นเด็กหนูก็ไม่ไม่กล้าที่จะเข้าไปถามหรืออะไรกับพี่หนิงตรงๆสักเท่าไหร่แต่ว่าเราก็มีความเป็นห่วงให้กับพี่หนิงเสมอค่ะ
ก็คือเราเป็นห่วงเขาเพราะว่าเขาผอมลงไปเยอะนะพี่หนิงอะ
ใช่ใช่ก็แบบพี่หนิงกินข้าวหรือยังวันนี้เวลาไปเจอก็จะพี่หนิงกินข้าวกินข้าวเยอะๆนะคะ
อืมแต่ว่าตอน
เออแล้วเราตกใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมะ
ก็ ก็ คือถ้าก็คิดว่า ก็คงอย่างนั้นค่ะ
ก็นิดนึงนิดนึงอืมอย่างตอนนี้ได้เจอพี่หนิงล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะ
เออดีขึ้นเขาจิตใจดีขึ้นหรือยังคะ
ก็ก็ดีขึ้นค่ะก็ happy ดีอย่างที่บอกว่าเวลาพี่หนิงอยู่กับพวกเราทุกคนไม่ว่าจะมุกเข้มหรือทุกคนที่เป็นน้องรักของพี่หนิงเนี่ยเราเราเจอกันเสมอแล้วเราก็เหมือนกับเป็นตัวช่วยให้ให้เขาคลายเครียดทำให้เขามีความสุขฉะนั้นสิ่งที่พี่หนิงให้เรากลับมาก็มีแต่ความสุขค่ะ
คือเขาแบ่งแยกชัดเจนเหมือนกันว่าอันนี้คือเรื่องส่วนตัวอันนี้คือ
ใช่ใช่ค่ะทุกคนมุกว่ามีปัญหาอยู่แล้วในตัวก็ไม่มีไม่มีใครแบบโชว์ออกมาให้เราเห็นเต็มๆหรอกแต่ว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องค่ะ
นะมันมีเรื่องของตะวันฉาย
ตะวันจะอ๋อค่ะ
อ๋อที่เขามาถ่ายรูปกับเรา
อ่า
อ่า
เขาบอกว่าเขาชอบเรามาก
ค่ะ
ติดตามละคร
เอามองมองตรงไปลูก
อ๋อพี่พี่ตะวันฉายค่ะ
เออ
เออ
หนูก็หนูเพิ่งเจอเขาเมื่อวันนั้นวันแรกค่ะว่าแบบเออมีพี่ที่เป็นเป็นนักนักมวยชื่นชอบเราแล้ว
ไปเจอไปเจอ
อ่า
ก็ ขอถ่ายรูป
เขาเขาบอกกับเราต่อหน้าไหมคะ
ก็ตอนแรกฝากพี่พี่ทีมงานที่เป็นเป็นสำนักงานนักข่าวที่เป็นข่าวกีฬา
อ่า ค่ะ
แล้วก็ว่าเออมาบอกว่าเออพอดีมางานวันเดียวกันถ่ายรูปได้ไหมก็บอกว่าได้ค่ะแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าแบบเออเขาเขาน็อกภายในสี่สิบวิอะไรสัก
อ่
สี่สิบเก้าวิ
อย่าง
า
อะไรสักอย่างหนูก็ว่า
สี่สิบเก้าวิได้สี่ล้าน
เออ
เอาอึ้ง
จริงเหรอ
ใช่
เหรอ
ใช่สี่สิบเก้าวิได้สี่ล้าน
คือแมตช์นั้นเขาได้สี่ล้านเนาะ
ใช่
อ่า
ว้าว
ว้าวแล้วในแคปชั่นก็บอกว่าเขาชอบติดตามละครมาแล้วชื่นชอบรักเรามากเรารู้สึกยังไงบ้างว่าเออ
เออ มีคน
นักมวยระดับ
แฮชแท็ก
ชื่นชม
ชาติมา
รักเขา
เออเขาเขียนงี้เลย
จริงเหรอมีอะไรอย่างงี้ด้วย
เออ
รักเขา
แฮชแท็กรักเขา
เหมือน เหมือนเราเป็นกำลังกำลังใจให้เขาให้เขาเออ
ก็ดีใจค่ะดีดีใจทุกครั้งที่ที่มีคนชื่นชอบแล้วก็ support เราอย่างอย่างพี่ตะวันฉายเขาก็เป็นนักกีฬาที่แบบเขาเก่งในด้านของเขาอยู่แล้วมีเขามาชื่นชอบเราก็เก็บเป็นกำลังใจดีๆให้กับตัวเองค่ะ
แล้วถ้าพอคนมาจับจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็จิ้นเฉยๆนะคะทุกๆคนใจเย็น
อ่า
แล้วพอเขามาถ่ายรูปกับเราเราได้ย้อนกลับไปดูลูกเตะของเขาไหมหรือว่าหมัดเขา
ๆยัง
วิธีการชกของเขาได้ดูบ้างไหม
ยังเลย
ยังค่ะแต่ว่าดูดูจากหุ่นเขาวันนั้นที่เจอก็ก็ก็หนักอยู่
อ่า เตะพับเลย
น่าจะหนักอยู่เหมือนกัน
แล้วตอนที่เขามาถ่ายกับเราเขาแสดงความเขินแค่ไหน
เขาไม่มองหน้าอยู่เลยอ่ะเขา
จริงเหรอ
อ่าเขาเขา
อ๋อเหรอ
เขาเขาหลบสายตา
เขิน อา
เออเขินตั่วบิดว่ะ เออโอเคครับ
ดูไม่เหมือนนักมวยอะตอนเขิน
อะไรอ
อ๋อคือไม่ใช่นักมวยก็คือเป็นเหมือนลูกแมวอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ก็เขิน
เออโอเค
โอเคครับ